ดีหรือร้ายเธอเป็นไปได้ขอให้ฟ้าโปรดเห็นใจส่งเธอลงมาให้ฉันรักเธออีกได้ไหม
คือพี่มีสิทธิ์เลือกกับเพลงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วผมสามารถ control กับเพลงนี้ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
พี่ไม่เอา และพี่ไม่อยากให้โชเล่ให้ใคร ทำเอง แล้วพี่เคยบอกกับโชเล่ว่าถ้าวันหนึ่งเราได้เจอกันเราจะไปร้องเพลงในเวทีเดียวกันตอนนั้นโชเล่น้องก็ขอบคุณมาว่าพอพี่เอาเพลงน้องมาทำก็ทำให้คนรู้จักน้องมากขึ้นแล้วก็ทำให้เปิดโลกให้น้องมากขึ้น
ใช่ครับ ผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เหมือนย้อนไปตอนแบบ2 ปีที่แล้วแล้วมีคนมาบอกว่าเดี๋ยวจะได้แต่งเพลงให้ก้อง ห้วยไร่ผมยังไม่เชื่อเลยเด็กเข็นผักในตลาดจะ ได้แต่งเพลงให้แบบ ศิลปินได้ไงวะ แค่นี้มันแบบเกินฝันมากๆนะ ขอบคุณพี่ๆมาก
ครับผมครับ ยินดีด้วยนะยินดีกับทุกความสำเร็จยินดีจริงๆเลยมันก้าวกระโดดมากแล้วก็ มันเป็นอะไรที่พิเศษเนาะความรู้สึกของคนคนหนึ่งนะ
ขอบคุณที่เติมไฟให้ผม
ยินดีมากๆขอบคุณที่มาเติมไฟให้พี่เช่นกันครับ ขอบคุณครับ
เข้าใจอยู่ล่ะแต่ว่าไอ้ห่าง บ่ได้ ดอก
แบบนี้ ขอบคุณครับ โอ้โห เหมือนพี่ก้องจะชอบเพลงนี้นะ
ไม่บอก <laughs> จริงๆเป็นสไตล์ที่เรารู้สึกเราไปรู้สึกไปกับมันเข้าใจความเก่งของปิงปองเลยว่า ไม่ธรรมดาคำทุกคำมันถูกกลั่นออกมาด้วยเมโลดี้ที่เกิดจาก เขารู้สึก กับคำเหล่านั้นจริงๆ แล้วการทำการบ้านของปิงปองอ่ะ มันเหมือนรู้อ่ะเหมือนไปนั่งอยู่ในใจว่าเราชอบกินอาหารแบบเนี้ย มันตั้งใจทำมาจากบ้านเลย
น้ำตา เข้าใจอยู่ล่ะแต่ว่าไอ้หา บ่ได้ ดอก
ชอบช็อตที่ร้องเสร็จแล้วมองฟ้าจังเลยมีอะไรข้างบนไหม
เหมือนผมจะร้องไห้
ได้เลยครับมันคือน้ำตาลูกผู้ชาย
ผมจะลาผมร้องเพลงจะนึกถึงทวดผมเสมอ อีกอย่างหนึ่งที่ผมเลือกแต่งเพลงชอบเธออย่างแรงพี่จะมีอยู่ท่อนหนึ่งความรักเราซ่องเมืองนั่งลุงมโนรา คือแบบ ผมนี่สายเลือดมโนรา คนสุดท้ายที่สืบทอดคือทวดหลังจากนั้นคือไม่มีอีกแล้วแล้วผมก็ทวดบอกว่า อยากให้ลูกสืบตามต่อไปได้ไหมแต่ผมบอกว่าผมเป็นลูกผู้ชายให้ผมไปรำผมทำไม่ได้ ผมก็เลยนอนคิดว่าหรือว่าเราจะมาถ่ายทอดแบบทางบทเพลงเพื่อรักษาวัฒนธรรมไว้อะไรแบบนี้ครับพี่ เวลาผมร้องเพลงก็จะนึกถึงทวดตลอดครับ
ชอบมากคนที่แบบอายุ20 กว่าแล้วแบบพยายามทำอะไรเพื่อครอบครัวอาจจะไม่ได้หาเงินได้มากมายแต่พ่อแม่ภูมิใจ เมื่อโตมาแล้วอะ ชีวิตมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยน้องแต่พี่อยากให้น้องประสบความสำเร็จนะทำในสิ่งที่รักนะ แสงยานุภาพมันจะประจักษ์อย่างชัดเจนบริสุทธิ์กับมันต่อไปกับสิ่งที่น้องชอบเลย
ขอบคุณครับ
พี่ภูมิใจนะพี่ภูมิใจในความเป็นเพลงใต้ในความเป็นเด็กใต้ของน้องนะวันนี้ ถึงแม้ว่าเราจะมาออกทีวีมา ให้คนเป็นพันเป็นหมื่นเห็นเราก็ยังคงมีผ้าขาวม้ายังมีภาษาที่สื่อให้เห็นว่าเรานี่แหละคนใต้และสิ่งที่น็อกมีตอนนี้หลายคนไม่มีนะการที่จะแต่งเพลงได้ดังหลายๆเพลงอย่างเงี้ยน็อกคือเก่งมากแล้วเพราะฉะนั้นนำสิ่งที่มีอยู่ ถ่ายทอดส่งต่อทำให้มันเป็นอาชีพในการเลี้ยงตัวเองให้ได้แล้วก็ที่สำคัญ มองโลกให้เป็นพลังบวกมากขึ้นพี่เชื่อว่าตอนนี้ทวดของน็อกอ่ะโคตรภูมิใจในตัวน็อกเหมือนที่พี่ภูมิใจเลย
เชื่อมันในตัวเองฝ่าฟันไปให้ได้ ชีวิตมันไม่ง่ายเหมือนที่วาดฝันล้มแล้วก็ต้องลุกลุกแล้วก็ไปต่อมีบ้างที่เคยท้อ
เนี่ยภาพที่เราบันทึกไว้ตรงเนี้ยมันจะอยู่กับพี่ตลอดจนหมดลมหายใจ เชื่อไหมว่าเหนื่อยแทบตายคำว่าพ่อหนูหิว มันทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยไม่ได้
น้ำเสียงที่มันธรรมชาติน้ำเสียงที่มันสั่งมาจาก ความรู้สึกแตกต่างจากน้ำเสียงที่ประดิษฐ์รอเพื่อให้มันสมบูรณ์วันนี้อยากกอดมากเห็นหน้าแล้วก็จะให้น้ำ
ให้กำลังใจกันครับ
ความรู้สึกทุกอย่างก็ได้พูดไปกับเพลงแล้วครับผม ก็ ขอบคุณแล้วกันครับผมขอบคุณที่รับฟังครับผม ขอบคุณครับ
เอาสองมืออีพอซอยอยู่สุกลูกแน่สองมืออีแม่ซอยประล้อมปลอบใจลูกเบิดแหงไปต่อบ่ไหวขอเพิ่มพลังใจจากหน่อย
แรงบันดาลใจในการแต่งเพลงคือแต่งให้แฟนเหรอ
ครับผมช่วงนั้นยังคบกันอยู่ครับ
เป็นความรู้สึกกับแฟนเก่าที่เคยคบ
มันเป็นอยากขอโทษประมาณนี้ก็คือแทนความรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะรักกันอยู่ไหมอย่างเงี้ยครับแต่คำว่ารักมันก็ยังมั่นคงเหมือนเดิม
โอ้ไอ้นี่บ่น่าฮัก บ่น่า รักคือตอนเริ่มต้น ถ้าเกิดเห็นใจเจ้าสับสนก็อย่าพึ่งท้อใจ
เพลงนี้ผมจะไม่แก้เลย เขาใจเขียน มันเป็นหัวใจของเขาที่ออกมา สั่งแก้ ก็เท่ากับ บั่นทอนใจเขาไปทีละเปอร์เซ็นต์ 2-3% อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมก็แบบเพลงนี้ชอบใช่ไหม ไม่แก้ ตั้งใจจะเขียนให้แฟนคนนี้จริงๆใช่ไหม แล้วเชื่อก็ต้องมีคนหลายคนที่เป็นแบบเขาเนี่ย ซึ่งมันดีแล้วดีมากด้วย
ขอบคุณครับ
วันที่เราได้กอดกันวันที่เราได้บอกลาวันเวลาที่ผ่านมามันก็นานหรือเปล่าแล้ววันนี้เธอเป็นอย่างไรวันนี้เธอไปอยู่ไหนวันนี้เธอกินอะไรยัง
จริงๆผมมีเพลงที่เขียนไว้ที่ไม่ใช่เป็นเพลงแรปนะฮะแบบทำไว้หลายๆแนวเลยแล้วมันมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่ผมเขียนไว้แล้วรู้สึกว่า ถ้าอยู่กับผมอะมันอาจจะอยู่ได้แค่นี้แต่ถ้าได้ไปอยู่ในมือของคุณปางปางทิพย์เนี่ยน่าจะไปได้ไกลกว่านั้นมากๆเลยครับ story มาจากย่าผมเองครับ คือคำว่าดวงใจหมายถึงผมผมคือดวงใจของย่าคือเวลาผมอยู่ไปทำงานต่างจังหวัดไกลๆย่าเขามักจะพูดตลอดว่า กินข้าวให้อิ่มนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ดูแลตัวเองดีๆนะดวงใจของย่าว่างๆก็กลับมาหาด้วยคิดถึงใจจะขาดอะไรประมาณนี้
ลองดูไหมลองดูไหมปรางทิพย์พวกเราอยากฟังเวอร์ชั่นปรางทิพย์ดวงใจ
ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะเธอคือดวงใจ
เป็นยังไงน็อตทอยนี่คือภาพที่อยากเห็นเลยไหม
ใช่พี่เสียงที่อยากได้ยิน
คือตอนนี้ น้ำตาไหลแล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างครับหลังจากได้ยินแค่พี่ปรางทิพย์เกริ่นมานิดเดียวเองอ่ะเรารู้สึกขนลุกเลย
คือจริงๆต้องสารภาพก่อนว่าพี่ปางคือไอดอลของผมตั้งแต่ในรายการ The Mask หน้ากากตุกๆแล้วก็เพลงสี่กษัตริย์เดินดงผมชอบมากผมแกะ แบบร้องฝึกอยู่อย่างนั้นหลายๆวันมาก จนแบบ เพราะผมอยากได้ skill นั้นนะ แล้วเพลงนี้ก็เป็นหนึ่งใน skill ที่ผมครูพักรักจำมาจากพี่อีกทีครับพี่ครูผมไม่พูดตรง
ขอบคุณมากมาก